แค่ค่ำแล้วทุกคน ตอนนี้ตี 6 กว่าแล้วนะคะ ถึงพอเวลาป่านนี้เราจะว่างมาดูแลผักของเรา พอกลางวันนี้จะไม่ว่าง ไม่ค่อยว่าง ทีนี้นะคะ ปลูกผักแต่ไม่มีเวลาดูแลกลางวัน เราจะดูแลได้เฉพาะวันเย็นกลางคืน ถึงวันเย็นเนียนเราจะใส่ขี้ไส้เดือนให้ต้นไม้เรากัน ขี้ไส้เดือนที่เราจะเอามาใส่ก็เป็นขี้ไส้เดือนของไส้เดือนสายพันธุ์ AF ซื้อพันธุ์มาถุงหนึ่ง แล้วก็เอามาเลี้ยงเอาขี้ไว้ใส่ผัก มาพามาดูว่าขี้ไส้เดือนเราอยู่พรือ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือขี้ไส้เดือนของไส้เดือนสายพันธุ์ AF นะคะ ในภาพมันก็จะสีแบบเหมือนกับว่าปรับแสงอะนะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลากลางคืน สีจริงๆ ก็จะเป็นดินสีดำเลย เราแยกเอาตัวไส้เดือนกับไข่ไส้เดือนออกแล้ว อันนี้คือขี้ของไส้เดือน แต่มันก็จะมีติดไปบ้างนะ ตัวเล็กๆ กัน แต่ไม่เป็นไร เขาก็จะไปเกิดไปโตอยู่ในแปลงผักของเรานั่นแหละ เราไม่แน่ใจว่าที่เราซื้อเป็นถุงนั้นของแท้ไหม แต่ไอเนี้ยเรามั่นใจว่าขี้ไส้เดือนแท้ เพราะว่าเราเลี้ยงเอง ซื้อมาเลี้ยงเล่นๆ นะ จากหนึ่งโคมตอนนี้ก็เป็นสามโคมเลย นี่ค่ะ ขี้ไส้เดือนของเราอยู่ประมาณเนี้ยทุกคน ไปทุกคนไปใส่ปุ๋ยกัน ใส่ปุ๋ยผัก <laughs> ลูกสมุนพร้อมมาก ไป ไปกันเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ก็จุลินทรีย์ที่ทำเองเหมือนกันนะคะ เราก็ใส่บ่อยไม่ได้นะ ของพวกเนี้ย เราทยอยใส่ได้ อาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์สักครั้งเนาะ เราใส่แบบนี้เลยค่ะทุกคน ขี้ไส้เดือน กวาดกวาดเวียงเวียงเลย เดี๋ยวรดน้ำอีกซ้ำสักทีก่อน หญ้าก็ขึ้นแล้วลาว ปลูกผักนี่บอกเลยว่าต้องดูแล ถ้าไม่ดูแลไม่มีผลผลิตนะ เพราะว่าแมงนี่มดนี่หนอนนี่ชิงกินเม็ด ไม่ทำแต่ว่ากินมากกว่าเพื่อน นี่เราโรยไปเลยค่ะทุกคน มันมืดนะ เพราะว่ากลางวันเราไม่มีเวลาจริงๆ อันเนี้ยโชคดีที่เราปลูกติดกับข้างบ้าน ถ้าว่าให้ไปปลูกที่อื่นก็คงจะทำไม่ได้เหมือนกัน อะไรลูก นี่ทุกคน อันนี้ต้นหอมค่ะ เราเพิ่งลงไป โรยน้อยๆ ได้ พื้นที่นี่ใช้คุ้มเลยแหละ เนี่ย เวลาเขาติดตัวไส้เดือนนั้น เขาก็จะไปอยู่ในแปลงผักนี่แหละ น้อยๆ ไม่ต้องเยอะ ริมๆ นะ ริมๆ โคน แต่ถึงเดี๋ยวเราก็เปิดน้ำรดสักที พวกผักที่ว่าหัวลงดินนั้นเขาต้องการปุ๋ยในปริมาณที่มาก ต้องการแบบว่า 2 อาทิตย์ครั้งเลยแหละ